สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆที่รักเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับผม แอดหนุย channal นะครับ พบปะพูดคุยกันเรื่องตัวเลขนะครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะครับได้ชม นั่นก็คือนิตยสารนำลูกทุ่งกองยาวนะครับ ลูกทุ่งกองยาวนะครับ งวดที่แล้วหวยออกไปที่สามเก้าห้านะครับ เลขท้าย สี่สามนะครับ มีท่านใดถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านใดติดตามทางช่องแอดหนุย channal นะครับ งวดที่ผ่านมาเราสรุปไปที่ เก้าห้านะหกตัวมาตัว เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ เจ็ดห้า แปดห้า แล้วก็เก้าห้า หวยออกไปที่สามเก้าห้านะครับ แอดหนุย channal สรุปบนนะครับ คอยติดตามนะครับผมจะสรุปให้ภายในวันสองวันนี้แหละนะครับ น่าจะอยู่ถ้าไม่เก้าชุดก็หกชุด หรือจะเป็นชุดเดียวเลยก็ได้ <laughs> เอออย่าซีเรียสนะครับ <laughs> อางวดนี้ลูกทุ่งกองยาวนะมาบรรเลงให้ท่านได้รับชม งวดที่แล้วลูกทุ่งกองยาวหนังสือหาไม่ได้นะครับ เขามาไม่ทัน ผมเลยไม่ได้ไปติดตามอีก เขาบอกว่าจะมาช้า เราก็เลยไม่ได้เข้าไปตลาดนะครับ เลยไม่ได้ลงต้องขอโทษ เอฟ ซี นะครับที่ขอมา งวดนี้มาแล้วครับ งวดนี้มา อันนี้ให้ดูนะครับ ไอเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องนะครับ ไม่ได้ดูออมสินกับธกสผมดูแต่หวยใหญ่ก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็มึนหัวนะครับ อ่าต่อไป เข้าไปที่เลขมหาโชคมหาลาภนะครับ งวดนี้ตารางเลขอยู่ที่ศูนย์ สี่ สาม หก เก้านะครับ นะเดี๋ยวจัด เวทีอีกสักนิดหนึ่งเพราะมัน ดูเป็นหนังสือตัวเล็กนะครับ วิเคราะห์สอง สี่ แปดนะครับ ข้อมูลจุดที่อยากให้ดูนะครับ ก็จะดูอยู่ประมาณนี้นะครับ บน ข้อมูลบนนะครับ บนก็จะอยู่ที่หลักร้อยนะสามสี่เจ็ด หลักสิบสองห้าเจ็ดหลักหน่วยอยู่ที่สามสี่เก้านะครับ เลขกำลังวันสองสี่แปดนะครับส่วนล่างอยู่ที่ สี่หกเก้านะหลักหน่วยหลักสิบอยู่ที่ศูนย์สี่แปดนะครับจับคู่ให้ตามนี้นะครับจับคู่ให้ตามนี้ อยากให้มองไปที่สี่นะครับสี่กับสามบนนะครับสามกับสี่ สี่กับสามบนนะครับ ส่วนล่าง นะหกกับเก้านะครับ ตามนี้นะครับ เลขมงคล สี่หกเก้า นะครับเลขมงคล ไม่ได้เปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับงวดนี้เพราะว่างวดที่ผ่านมา ผมหาไม่ได้นะครับ เขาบอกหนังสือมาช้าเขาว่าอย่างนั้นนะเจ้าของ เขาโทรมาบอกก็ตอนครึ่งเทอมเข้าไปแล้วก็เลยไม่ได้เอามาลงเพราะหนังสือก็มาเต็มแล้ว หนังสือก็มาเต็มโต๊ะแล้วก็เลยไม่ได้ออกไปเอาแล้วครับ วันนี้วางสามสี่หกนะครับมือพักการเลขมงคลสี่หกเก้า ชนกันที่สี่นะครับ นี่ อยากให้ดูนะครับ เลขที่มันประทะกันเยอะๆนะ มันมักจะเข้า สี่สี่สี่ ดูงวดก่อนน้นก็ได้นะ นี่ งวดเจ็ดเก้านะงวดเจ็ดเก้าหกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ด งวดนี้ สี่สี่สี่แล้วก็สี่นะ เอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะว่าโอ้ยไม่มีรสชาติเลยแอดก็จะว่างั้น อาจารย์หาเติมพริกเติมเกลือให้หน่อยมันจืดเขาว่าอย่างนั้นอ่าโอเคนะ อันนี้ลาบจากสื่อไทยนะสามกับสี่ สามสี่หกอยากให้มองไปที่สี่เหมือนกันนะครับ เด่นบนสี่ห้าแปดนะป่าทองนะครับ เด่นล่าง สี่หกเก้า สี่ห้าแปดสี่หกเก้า สี่ น่าจะดีนะผมว่ามีติดไม้ติดมือไว้มั่งนะครับสำหรับเลขสี่บนนะครับ เลขเก้าล่าง จะเข้าไหมล่ะ แต่งวดนี้ถ้าสี่ไม่มานี่ก็ ถ้าสี่ไม่มาบนให้สี่ซื้อสี่ติดติดล่างไว้มั่งนะครับ ผมว่าสี่น่าจะเด่นบนมากๆเลย สำหรับช่องอื่นอาจจะเด่นตัวอื่นนะสำหรับช่องผมผมว่า น่าจะเป็นสี่นะ ส่วนล่าง เก้า เก้า งวดที่ผ่านมาออกสี่สามนะ เก้าก็จะเป็นเก้า เก้าห้า เก้าสามหรือเปล่า เก้าหกอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าเก้ามามันก็จะเป็น เก้าสาม ไม่ใช่ เก้าหก เก้าหกนะเก้าห้าเก้าหกนะครับ ล่างนะครับล่างนะ ส่วนบนผมว่าตามนี้แหละ โอเคแล้ว แต่อย่าลืมศูนย์สี่นะ <laughs> อย่าลืมศูนย์สี่นะผมไปตลาดหมดเกลี้ยงแล้วเมื่อวานเลยไม่ได้สักใบเลย ว่าจะไปที่อื่นไปหาที่อื่นอยู่ นะครับ นายแน่มากสามสี่หกนะครับ ผมจะเอาเฉพาะจุดใหญ่ๆนะครับเอาจากเฉพาะเลขเด่นส่วนเลขจับคู่ จะไม่ชอบเท่าไหร่เพราะมันมันทำให้เรามึนนะครับเอาตัวเลขเด่น สาม สี่แล้วก็หกนะครับ กรองดำนะตาคมกรองดำก็อยู่ที่สามหกแปดนะครับสามหกแปด ถ้ามองหกก็จะเป็นหกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดแล้วก็หกเก้า นะหกสามอย่าลืมนะครับหกสามหกแปด เป็นเลขล่างนะถ้าถ้าถ้าพูดถึงเลขหก ถ้าพูดถึงเลขหกเนี่ยให้มองไปที่ล่างนะครับ เคยเข้านะ งวดที่ออก เจ็ดเก้าหกหนึ่ง ตาคมกล่องดำอยู่ที่ หกหนึ่งเก้าเจ็ดนะ งวดที่ผ่านมาผมไม่มีข้อมูลแต่ว่า ผมว่าล่างน่าจะติดนะงวดนี้นะ น่าจะติดของเขา นะครับ ส่วนส่วนนายแน่มากเข้าบนนะครับส่วนนายแน่มากเข้าบน งวดนี้ให้มองไปที่สี่นะครับ ส่วนทางนี้ผมให้มองไปที่หกนะครับ ล่างนะครับ ส่วนรวยและนะ รวยและ งวดนี้สี่กับหกเขาเป็นเลขบนเลขล่างนะรวยและเนี่ยให้ทั้งบนและล่าง งวดนี้สี่น่าจะไปบนนะอยู่ที่หนึ่งสี่ สามสี่ ห้าสี่แล้วก็เจ็ดสี่ หกน่าจะไปล่างอยู่ที่หนึ่งหก สามหก ห้าหกแล้วก็เจ็ดหกนะครับ ก็จะให้ดูจุดใหญ่ๆที่เคยเข้านะครับ ต่อไปลูกทุ่งกองยาวนะลูกทุ่งจองยาวแจ็คพอต งวดนี้สี่ กับเก้า นะ ฟังเสียงผมอ่านกันแล้วกัน รู้สึกมันจะติดไปทางเลขนี้นะครับ เก้า กับสี่ เก้ามาหนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้าแล้วก็หก เก้า สี่มาสี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ เก้านะครับ สี่ เก้า เก้า สี่เพราะเขาจับวินนะครับมีโอกาสสูงมากๆนะครับ สี่ เก้า เก้า สี่ ผมว่าโอกาสสูงมากๆเลยนะครับ ล่างนะครับนี่ อันนี้บน นะครับ ลูกทุ่งกองยาวบนสามตัวมาตัว ก็คือสี่ หก แปดดึงตัวเดียวแปดนะครับสี่ แปด สี่แล้วก็หก แปดนะครับ งวดก่อนหน้านู้นบอกบนแต่เข้าล่างนะ ก็งวดนี้บอกบนแต่อาจจะมีล่างที่ ที่หกนะ เข้าหกหนึ่ง หกหนึ่งนะครับงวดก่อน นะครับ ตัวนี้ก็ดีเอาดึงเขาดึงตัวนี้มาเหมือนกันสี่ หก เก้า สี่ หก แปด สี่ หก เก้านะครับ จับคู่ไม่ค่อยจะเข้าแต่ว่างวดนี้น่าจะมีให้เห็นนะผมว่าหกเนี่ย หก หนึ่ง หก สาม หก เก้า หก สี่เนี่ยน่าจะมีให้เห็นนะ นะ ดูไปที่หกนะครับงวดนี้ สำหรับเลขล่างเพราะว่า เล่มนี้ฟันมาทางนี้หมดเลย ฟันตัวเดียวหก ล่างนะครับล่างนะครับ บนอยู่ที่สี่กับเก้าฟันตัวเดียวสี่ล้านเปอร์เอ้ยร้อยเปอร์นะครับ สี่ เข้านะ มีเข้านะครับ งวดที่ออกเก้าเจ็ดนะ นะครับนี่ งวดนี้ออกสี่ จะสี่อะไรล่ะ <laughs> นะครับเอาดีๆนะครับ <laughs> ลูกทุ่งกองยาวนะครับงวดนี้ วี ไอ พี ให้ สี่กับเจ็ดดึงตัวเดียวสี่อยู่ที่สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้านะครับ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า สองตัวนี้แหละนะผมว่า ไม่หนี โดยเฉพาะตัวนี้นะผมชอบ นี่ นะครับ หลักร้อยอยู่ที่ศูนย์ สี่ เก้านี่ โต๊ดเข้า <laughs> แน่ๆนะ ลองดู ลองดูนะ สถิติเขาดีหรือเปล่าล่ะ สถิติงวดที่ออกหกหนึ่งนะ เขาไป ดันไปเข้าล่างซะนะ นี่ แต่ตัวเอกลิขิตเขาเข้าเจ็ดบนนะนี่ เอกลิขิตก็ยังติดสี่นะครับ ดูอีกสักงวดมีไหม งวดนี้ งวดนี้เข้าบนนะหกสาม ศูนย์เก้านะครับนี่ นะเปรียบเทียบให้ดู ตัวตัวที่เขาเข้าหน้าสิบนะครับ งวดนี้นะงวดนี้อยู่ที่สี่กับเจ็ดนะครับ ลมก็ดีเหมือนกัน ไม่งั้นไม่ไหวสี่กับเจ็ดนะครับ ฟังเลขบน ของเอกลิขิตสี่หกเก้า นะครับส่วนล่างอยู่ที่สามห้าหก นะครับ งวดนี้นะ ผมว่า ลูกทุ่งกองยาวเป็นพระเอกเหมือนกันนะ เป็นพระเอกเหมือนกันมา เนิบเนิบ ดีไม่ดีจับคู่นะครับงวดนี้ คู่นี้ อาจจะเป็นห้าสามหกสามนะ ไอ้นี่อาจจะเป็นสี่หกสี่เก้านะครับ อาจจะจับคู่วินนะเนี่ยสี่หกสี่เก้านะ สี่เจ็ดด้วย ไม่เขาไม่จับให้ นะครับ โอเคฝั่งนี้ก็ ตัวเล็กนิดหนึ่ง เด่นสุดศูนย์กับแปดนะครับ ดึงศูนย์ ส่วนล่างอยู่ที่สามกับหกนะครับนี่ชื่ออาจารย์ ขวานทองนะขวานทอง อาจารย์ตัวชื่อตัวเล็กจังเลยนะ บาสเกตบอลดึงเก้าตัวเดียวนะบนอยู่ที่สองเก้าสี่เก้าและก็เจ็ดเก้า ส่วนล่างวิ่งดึงสี่นะเห็นไหมครับว่ามันมีตัวกลับด้วยนะสี่ สี่เด่นบนมากๆอาจจะลงล่างนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ติดสี่ไว้บ้างนะครับเผื่อจะได้ล่างมั่งนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับมหาอินเนี่ย ฝั่งนี้บนห้ากับแปดนะล่างสามกับหก อาจารย์ก้องฟ้า บน หก ล่างเก้านี่มันสลับกันอยู่นะ เก้ากับหก หกน่าจะไปล่างเก้าน่าจะมา บนกับสี่นะครับ ลองดู งวดก่อนสิ เข้า งวดเจ็ดเก้านะครับนี่ เจ็ดเก้าหกหนึ่งนะ เก้าเจ็ดเก้าฝั่งนี้หกหนึ่งนะครับ เก้าเจ็ดเก้านะครับ หกหนึ่ง อาจารย์ก้องฟ้า ดีนะมีนะ แต่ผมมองไปทางเลขล่างมากกว่า เลขบนยังไม่เท่าไหร่แต่เลขล่างงวดนี้น่าสนใจนะครับ จะให้ดูทุกหน้านะครับ อินเทอร์เน็ต อินเตอร์เทนเมนต์พาโชค อยู่บนอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับแจ็คพอตแตกอยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าหกแล้วก็ศูนย์หก นะครับ บน อันนี้เรายังไม่มีประสบการณ์นะครับ เรายังไม่เห็นประสบการณ์เขาเลข เลิกรวยนะครับบนอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสอง ล่างอยู่ที่สองห้าหกนะครับ ตัวนี้เป็นเลขตัวกลับของเลขดังเขานะครับ ผมว่าน่าจะมีให้เห็นเหมือนกันนะอันนี้เป็นเลขตรงๆนะครับ ตัวนี้นะดูไว้นะครับของอาจารย์วันรวย ดาวเด่นอยู่ที่สองเก้าศูนย์นะ ดึงศูนย์แต่ไม่มีตัวจับให้นะครับไปทางสองกับเก้า มอสำลานนะครับบนอยู่ที่เก้า ล่างอยู่ที่ สาม นะครับเรายังไม่มี งวดที่แล้วเราไม่มีประสบการณ์ให้ดูนะครับ เศรษฐีพันล้านสามสี่หกกับดาวจักรวาลเก้านะครับ สี่หกแปดใส่เก้าจับใส่เก้านะครับ ดูข้ามงวดหน่อย ดาวจักรวาลอยู่ตรงไหนล่ะ นะครับ หกหนึ่งกับเจ็ดเก้า ตัวนี้ไม่เข้านะ แต่นี่ งวดนี้ วันนี้มันน่าจะเข้าบนล่างนะครับ หก นะตัวชนหกเหมือนกันสามชนสามเหมือนกันสามสี่ แล้วก็หกเก้าก็มีนะครับ ตัวเลขเยอะจริงๆอาจารย์ลูกตุ้มกองยาวนะครับ แต้มลีลาบนสี่ล่างหก นะครับ ถ้าหกมานะให้มองไปที่หก สอง หก สาม หก สี่แล้วก็ หก แปด หก เก้านะครับ นะหก เก้า ถ้าสี่มาก็ตามนี้นะครับ ดูนะดูเลยนะครับเอาไปไว้ใช้นะถ้าหกมานะ สอง สาม สี่ แปด เก้า นะถ้าหกมา สี่กับเก้านะครับสี่กับเก้า ก็ไม่เข้านะงวดก่อนนู้นก็ไม่มา เลขฟันธงงวดนี้สามนะ เลขเซียน หกกับเก้านะครับหกกับเก้า อาจารย์ใหญ่สี่หกแปดนะครับ ท่านใดเคยดูก็ดูดูดูไว้นะครับผมยังไม่มีประสบการณ์มากมายกับ นะครับ นี่ก็ดีนะ อันนี้ธกส ธกสวิ่งหกนะ <laughs> ให้ท่านใดชอบเล่นธกสก็วิ่งหกนะหกแปดนะ <laughs> ลองดูนะ เลขขยันงวดนี้อยู่ที่สี่หกเก้าศูนย์ บนนะครับ สรุปสี่กับเก้า สี่หกเก้าศูนย์ ดึงสี่กับเก้านะครับ ลูกยายจัน นะลูกยายจัน ดึงสามกับห้า น่าจะเป็นบนนะล่างน่าจะอยู่สี่กับหก สี่กับหกนะครับ พลังโชคสี่กับเก้านะตัวประกบหนึ่งแปดศูนย์นะครับ วาสนาพาโชคแปดนะครับ อันนี้อะไรชอ ชาม เจ็ดนะครับ อันนี้ออมสินกับธกสนะ ออมสินสี่ธกสเก้า นี่มาจุด ปกหลังที่น่าดูอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ สี่เจ็ดเก้านะครับ เก้าจะไปล่างหรือเปล่านะงวดนี้สงสัยอยู่นะ แต่ว่าสี่เจ็ดเก้าเนี่ยต้องติดบนแน่นอนตัวหนึ่ง นะ ต้องมีบนแน่นอนตัวหนึ่ง งวดที่เรามี ที่เขาออกหกหนึ่งกับเจ็ดเก้านะ หกหนึ่งจับคู่กันเลยแล้วก็เจ็ดเก้า นะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะแต่แต่เราผมผมเพิ่งซื้อมานะสามสี่งวดนี่แหละ หกสามศูนย์เก้าไม่เข้า งวดที่แล้วไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขาเขาไม่ได้เอามาเขาไม่ได้ส่งมาขาย ไปเขาบอกว่ามาช้าก็เลยไม่ได้ซื้อมานะครับส่วนงวดนี้ สี่เจ็ดเก้าผมให้มองไปที่สี่นะครับ สี่กับเจ็ดวิ่งสี่กับเจ็ดแหละบนนะครับแต่ดึงดึงตัวเดียวน่าจะอยู่ประมาณนี้ จับวินไว้ด้วยก็แล้วกันสี่เจ็ดสี่เก้านะครับ เอฟ ซี งวดนี้ ส่วนล่างจะมีไหมล่ะเจ็ดกับเก้ามันสวิงอยู่ที่เจ็ดนะ นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับสำหรับวันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้กับหนุยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับกับหนุย channal ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ รักกันจริงติดตามกันไว้นะครับ เชื่อว่าน่าจะมีดีๆให้ท่านแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ผม ได้นำลูกทุ่งกองยาวนะครับ หน้าสุดท้ายเลขเด่นของ ลูกทุ่งกองยาวนะครับอยู่ที่สี่ เจ็ดแล้วก็เก้า ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณทีมงานของลูกทุ่งกองยาวนะครับ ที่นำตัวเลขดีๆมาให้มีอาจารย์ร้อยแปดอาจารย์อยู่ในนี้ คิดว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ กราบขอบพระคุณมาก ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆก็แล้วกันและขอให้ เอฟ ซี มีตัวเลขดีๆเอาไว้หรือยังนี่แหละคือข้อสรุปที่ค่อนข้างจะดีมาก ของช่องแอดหนุ่ยด้วยนะครับผมว่าจะสรุปให้ท่านเร็วๆนี้แหละนะติดตามไว้ก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆและสวัสดีครับ